อาร์ต พศุตม์เคลื่อนไหวทันทีหลังหมอก้องออกมายอมรับเป็นพระเอกกดาราหักหลังเพื่อน จากกรณีที่ก่อนหน้าเคยมีประเด็นเรื่องพระเอกดังก็แทงข้างหลังอาร์ต พศุตม์ซึ่งก็มีขอยอไปยังเกรทวรินทร์ซึ่งทางอาร์ตเองก็เคยออกมาพูดแล้วว่าไม่ใช่หนุ่มเกรทพร้อมโพสต์ขอโทษด้วยว่าเพิ่งเห็นว่านโยงไปหาน้องเกรทแต่ไม่ใช่น้องเกรทนะครับน้องนิสัยดีมากเจอผมทุกครั้งไหว้ผมทุกครั้งน้องเกรทน่ารักครับอย่าโยนอะไรแย่ไปให้น้องครับส่วนเป็นใครนั้นอึมงน่าคิดกับคนที่คุณก็รู้ว่าใครอันนี้ต้องขอโทษน้องด้วยถ้าให้คนเดาไปหาน้องเขาแมนพอน้องเขาโดนสอนมาดีจากครอบครัวเขาไม่ปากไม่ดีแบบนั้นรอกับไว้ส่งหมู กรอบไปให้ทานนะคะบก ล่าสุดได้มีเฉลยดาราอักษรกอไก่คือหมอก้องสรวิทย์ได้ออกมาพูดว่ายอมรับนะตอนนั้นพูดเรื่องของเขาจริงตอนที่มีประเด็นอาร์ตออกจากช่อง3แล้วเราไม่ได้คุยอคนเดียวมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วคุยกันด้วยความที่ผู้จัดการคนเดียวกันเลยถามว่าอาร์ตออกจากช่อง3หรือเอาจริงๆมันง่ายมากเลยถ้ามีปัญหาอะไรอาร์ตสามารถโทรหาได้เลยไม่ต้องรอให้ถึงวันนี้มันไม่มีใครผิดทั้งเขาทั้งเราถ้ามีการเข้าใจผิดก็ควรยกหูเคลียร์กัน ไม่ได้ใส่ร้ายอาจมันคือข้อเท็จจริงที่เขาหมดสัญญากับช่อง3แล้วตอนนั้นผมก็จะหมดสัญญาเลยถามว่าไปเล่นละครช่องอื่นได้หรือถ้าเป็นแบบนี้แต่ณตอนนั้นรู้แค่ว่ามีน้องดาราบุคคลที่3เอาไปพูดต่อแต่เรื่องมันจบไปตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ไม่ได้โกรธที่อาร์ตออกมาพูดเข้าใจได้จริงๆเราสองคนอาจเป็นเหยื่อของบุคคลที่3ถ้าอาร์ตรู้ว่าผมโดนอะไรจากบุคคลที่3คนนี้อาร์ตอาจจะเห็นใจผมก็ได้นะ หลังจากหมอก้องยอมรับแล้วเป็นพระเอกดังก่อเพื่อนดาราหักหลังอาร์ต พศุตม์ต่อมาเมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวของหนุ่มอาร์ตก็พบว่าได้โพสต์ข้อคิดไร่ยาวระบุว่า ก็ออกมากับอ่านแล้วชอบแล้วเมื่อไรถึงจะเห็นความผิดพลาดของตัวเอง We are quick to see the faults but are blind to our own เรามองเห็นความผิดพลาดของคนอื่นได้อย่างรวดเร็วแต่กลับทำเป็นมองงอไม่เห็นเมื่อเป็นความผิดของตนเองคล้ายกับสำนวนที่ว่าความผิดคนอื่นเท่าภูเขาความผิดตัวเราเท่าเส้นผมคนที่ชอบโทษคนอื่นหรือชอบโทษเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวลึกๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนแออีโก้สูงเพราะความจริงแล้วการที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ล้วนมาจากการกระทำของเราการกระทำของคนอื่นและปัจจัยต่างๆอีกมากมาย ทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้มันไม่ได้เกิดจากเราหรือใครเพียงคนเดียวแต่พวกเขาก็เลือกที่จะมองข้ามความผิดพลาดของตัวเองแล้วไปเพ่งโทษที่คนอื่นแทนเพราะมันง่ายนอกจากจะเป็นการผลักความรับผิดชอบไปแล้วยังทำให้เขารู้สึกผิดต่อตัวเองน้อยลงอีกด้วย หลายครั้งที่เรารู้สึกโกรธมากเมื่อโดนคนอื่นเอาเปรียบแต่พอเราเป็นฝ่ายได้เปรียบเองกลับรู้สึกเฉยๆแล้วมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยซะงั้นเพราะลึกๆในใจของเราก็แอบเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วเป็นทุนเดิมทำให้บางทีเราก็มองความผิดของตัวเองเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้บอกว่าให้เอาแต่โทษตัวเองหรือกลด่าตัวเองซ้ำๆเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาดนะเพราะแบบนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน นอกจากจะทำให้รู้สึกแย่ไปกว่าเก่า แต่อยากให้ย้อนมองการกระทำของตัวเองดูบ้างลองหาสาเหตุว่าการกระทำอะไรของเราที่ทำให้เกิดผลลัพธ์เช่นนั้น เราต้องกล้าพอที่จะยอมรับความจริง กล้าที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง กล้าที่จะขอโทษออกไปอย่างจริงใจแล้วแก้ไขให้มันถูกต้องทุกคนล้วนมีเหตุผลมา support การกระทำของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเหตุผลของแต่ละคนมันเป็นเรื่องปัจเจกสิ่งที่สำคัญกว่าเหตุผลในการลงมือทำก็คือมันเกิดผลกระทบอะไรจากการกระทำนั้นมากกว่า เพราะเหตุผลที่เราทำมันอาจจะดีสำหรับเรา แต่มันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่น ก็ได้ไงดังนั้นควรมอง เรื่องส่วนรวมเป็นหลักก่อนพยายามลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างเราจะไม่มีวันพัฒนาหรือก้าวไปข้างหน้าได้เลยถ้าไม่สามารถยอมรับ และเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองได้ สิ่งสำคัญคือเราไปแก้ไขที่คนอื่นไม่ได้ เราทำได้แค่ตระหนักรู้แล้ว แก้ไขที่ตัวเองแทนถ้าการกระทำของคนอื่นมันเป็นพิษต่อเรามากๆ ก็คงต้องพยายามถอยห่างออกมา เลิกกล่าวโทษคนอื่น เลิกโทษสถานการณ์ต่างๆ ที่ไม่เป็นอย่างใจหวัง เลิกโทษดินฟ้าอากาศหรือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เลิกโทษตัวเองแล้วมาหาทางแก้พัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นกันเถอะทุกอย่างอยู่ที่มุมมอง และวิธีการคิดของเราทั้งนั้น